มั่นโหนก มั่นหน้า คำพูดที่ดูเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจซะเหลือเกิน ที่สาวทุกคนอยากจะเป็น แต่สำหรับผู้ที่มีโหนกแก้มสูง คงจะพูดคำนี้ได้ไม่เต็มปาก คลิปวิดีโอนี้พี่ปุ๊กได้นำเสนอ สอง เทคนิคในการผ่าตัดศัลยกรรมลดโหนกแก้ม รวมทั้งนำเสนอ Golden Ratio ที่จะชี้วัดว่าคุณถึงคราวทำโหนกแก้มแล้วหรือยัง หากใครชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปุ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันกับ channel ของพี่ปุ๊กเซอร์เจอรี่นะคะ channel ที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมค่ะ สำหรับหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ ใครยังไม่มั่นโหนกฟังทางนี้นะคะ ลดโหนกแก้มเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บ คลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ปุ๊กขออนุญาตแบ่งบุคคลที่เหมาะสมสำหรับการทำโหนกแก้มออกเป็น สาม ลักษณะด้วยกันค่ะ หนึ่งก็คือบุคคลที่มีโหนกแก้มสูง สองก็คือบุคคลที่มีโหนกแก้มใหญ่และปูดออกมา สามก็คือบุคคลที่ต้องการให้เรามีใบหน้าเรียวเล็กและสมดุลมากยิ่งขึ้น ซึ่งวิธีในการเช็คด้วยตัวเองง่ายๆที่สุดนะคะ ว่าเราเหมาะสมสำหรับการทำโหนกแก้มหรือเปล่า ก็คือให้เรามองใบหน้าของเราตรงไปที่หน้ากระจกค่ะ และดูเทียบระหว่างสองจุดนะคะ ก็คือจุดที่โหนกแก้มของเราโหนกที่สุดออกมากับจุดที่ขมับโหนกที่สุดออกมานะคะว่า เอ่อ สองระดับนี้เนี่ยอยู่ในระดับใด ถ้าโหนกแก้มของเรากับจุดที่โหนกที่สุดของขมับที่ล้ำออกมาเนี่ยมันอยู่ในระดับราบเรียบเป็นระดับเดียวกัน หรือแม้กระทั่งโหนกแก้มอาจจะออกมาล้ำจากขมับบ้างเล็กน้อยเนี่ย ให้คุณมั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะว่าคุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องทำศัลยกรรมโหนกแก้มก็ได้ แต่ถ้าหากว่าคุณมีโหนกแก้มที่ล้ำออกมาจากขมับที่ค่อนข้างเยอะหรืออยู่ในระดับหนึ่ง และคุณยังมีความไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ อย่างนี้เนี่ยมันอยู่ในข่ายที่ควรจะทำหรือไม่ พี่ปุ๊กขออนุญาตนำเสนออีกหนึ่งวิธีที่ advance มากกว่านั้นค่ะ เป็นการเช็คด้วยตัวเองเบื้องต้นง่ายๆนะคะว่าเราเหมาะสมสำหรับการทำโหนกแก้มจริงๆหรือไม่ โดยการใช้ Golden Ratio ของทางเกาหลีนะคะ ซึ่งจะเรียกว่าควังแดชุกโซ พี ยู นั่นเองค่ะ หากใครพร้อมแล้วเตรียมอุปกรณ์มาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ทุกคนมีรูปถ่ายหน้าตรงของตัวเองเรียบร้อยแล้วเนาะ พี่ปุ๊กจะให้ร่างเส้นตรงแนวดิ่งทั้งหมด หก เส้นด้วยกันค่ะ เส้นตรงแนวดิ่งเส้นแรกนะคะ ก็จะร่างที่ เอ่อ จุด ขวามือของใบหน้าของเราที่เป็นส่วนที่บานออกมาที่สุดทางฝั่งขวา และเส้นตรงแนวดิ่งเส้นที่สองนะคะ ก็จะร่างที่จุดที่ เป็นส่วนที่บานที่สุดของใบหน้าเราในฝั่งซ้ายมือ และเส้นที่สามกับเส้นที่สี่ก็จะร่างที่จุดที่เป็นจุดปลายสุดของหางตาเราทั้งสองฝั่ง สาม สี่ ตามลำดับนะคะ ส่วนเส้นที่ห้ากับหกนะคะ ก็จะร่างที่จุดที่เป็นจุดปลายสุดของหัวตาเราในฝั่งขวาและซ้ายตามลำดับ ซึ่งหลังจากที่เราวาดเส้นตรงแนวดิ่ง หก เส้นนี้แล้วนะคะ ก็จะเรามีพื้นที่ Area ทั้งหมด ห้า Area ด้วยกันค่ะ โดยอัตราส่วนของ Golden Ratio จะเป็น ศูนย์จุดห้า ต่อ หนึ่ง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  ต่อ ศูนย์จุดห้า นะคะ ซึ่งตรงนี้หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าอย่างนี้นะคะ หมายความว่าท่านใดก็ตามที่มี Area พื้นที่ที่ หนึ่ง กับพื้นที่ที่ ห้า ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า Congratulations ดีใจด้วยนะคะ คือคลิปนี้คุณผ่านไปได้เลยค่ะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องทำโหนกแก้มแต่อย่างใดนะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่มีพื้นที่บริเวณที่ หนึ่ง กับบริเวณที่ ห้า เกินกว่า ศูนย์จุดห้า อย่าเพิ่งตีอกชกหัวตัวเองไปนะคะ เพราะความสวยงามในโลกของเราใบนี้นั้นเป็นศิลปะค่ะ จะต้องนำเอาศาสตร์อย่างอื่นมาผสมผสานกันด้วย อาทิเช่น คนที่สวยงามในระดับโลกอย่างแองเจลิน่าโจลีหรือนางเอกนางแบบบนแคทวอล์กดาราฮอลลีวูดหลายท่านก็จะมีพื้นที่ หนึ่ง กับ ห้า ที่มากกว่า ศูนย์จุดห้า แต่เขาก็ยังคงความสวยงามตราตรึงใจได้อย่างมากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยความสวยงามไม่มีมาตรวัดสิ่งใดที่ตายตัวค่ะ มาตรวัดนี้เป็นมาตรวัดเพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าหากว่าท่านไหนที่รู้สึกว่าโหนกแก้มเนี่ยเป็นประเด็นแล้วมองว่าเราอยากที่จะลดโหนกแก้มเนี่ยเราไปต่อกับปุ๊กได้เลยค่ะก่อนที่จะเริ่มต้นดำเนินการใดๆนะคะสาวๆ พี่ปุ๊กขออนุญาตเลยว่าสิ่งที่สำคัญสิ่งหนึ่งก็คือคุณจะต้องมีการวิเคราะห์อย่างแตกฉานเสียก่อนว่าสาเหตุที่ทำให้คุณมีโหนกแก้มที่ดูใหญ่ในปัจจุบันนั้นเกิดจากสาเหตุใด ซึ่งมีทั้งหมดสาเหตุหลักด้วยกันค่ะ หนึ่งก็คือเกิดจากไขมัน สองก็คือเกิดจากกล้ามเนื้อ สามก็คือเกิดจากกระดูก สี่ก็คือเกิดจากผิวพรรณภายนอกที่หย่อนคล้อยและเมื่อคุณวิเคราะห์ได้แล้วว่าเกิดจากสาเหตุใดคุณจะต้องแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนั้น อาทิเช่น หากคุณพบว่าขนาดโหนกแก้มของคุณนั้นกระดูกจริงๆไม่ได้ใหญ่แต่เป็นเพราะไขมันคุณก็ใช้วิธีการฉีดสลายไขมันบริเวณโหนกแก้มก็จะเพียงพอแล้วนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในหนึ่งบุคคลเนี่ยสามารถเกิดสาเหตุที่ทำให้เราโหนกแก้มใหญ่ได้มากกว่าหนึ่งสาเหตุ ดังนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาเนี่ยอาจจะไม่สามารถแก้ไขได้ดีที่สุดด้วยเทคนิคเดียว อาจจะต้องใช้เทคนิคอื่นผสมผสานร่วมกันอย่างลงตัวแบบนี้นะคะ โดยในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่ปุ๊กขออนุญาตอธิบายเฉพาะวิธีเทคนิคการศัลยกรรมลดโหนกแก้มในส่วนของกระดูกโหนกแก้ม ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่ เนื้อหาลึกๆของการทำศัลยกรรมกระดูกโหนกแก้มนะคะพี่ปุ๊กขออนุญาตอธิบายในในส่วนของทางกายภาพก่อนว่าโหนกแก้มของมนุษย์เราประกอบด้วยสองส่วนหลักด้วยกันค่ะหนึ่งก็คือกระดูกโหนกแก้มที่เรียกว่าเป็นกระดูกโหนกแก้มส่วนหน้าหรือเป็นส่วน body นั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยแต่ละบุคคลจะมีความหนาบางแตกต่างกันและสองก็คือกระดูกโหนกแก้มส่วนที่เป็นด้านข้างหรือที่เรียกว่า arch หรือเป็นกระดูกก้านโหนกแก้ม นี่นะคะ ทีนี้เนี่ย ถ้าใครมีกระดูกส่วน arch ที่เป็นขายาวหรือกางออกมาเนี่ยก็จะทำให้ใบหน้าของเราบานแล้วก็ดูกางออกดูผิดรูปได้ค่ะ สำหรับเทคนิคในการกอหรือการเหลากระดูกโหนกแก้มนะคะคุณหมอจะทำการกรีดเปิดแผลในช่องปาก ที่ซอกเหงือกของเราทั้งขวาและซ้ายนะคะหลังจากที่เปิดแผลปุ๊บคุณหมอก็จะใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง ในการกรอเจียกระดูกโหนกแก้มช่วงหน้าของเราให้บางลงซึ่งการกอนี้เนี่ยจะไม่สามารถที่จะกอได้มากกว่าหนึ่งเซนติเมตรนะคะเพราะว่าถ้ากอมากกว่านั้นเนี่ยมีโอกาสที่คนไข้จะเกิดอาการกระดูกโหนกแก้มหักหรือแตกง่ายซึ่งจะนำให้เกิดปัญหาในอนาคตที่ใหญ่หลวงได้นอกจากนี้เนี่ยแต่ละบุคคลเนี่ยจะสามารถกรอกระดูกส่วน body ได้แตกต่างกันเนื่องจากกระดูกโหนกแก้มในส่วน body นั้นมีความหนาบางแตกต่างกันบางคนอาจจะกอได้เพียง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ ดังนั้นวิธีนี้นะคะจะเหมาะสมสำหรับคนที่มีโหนกแก้มนูนสูงมาทางด้านหน้าแต่ไม่มากนัก นะคะแล้วก็จะมีข้อดีก็คือจะไม่มีแผลออกมาสู่โลกภายนอกแผลจะอยู่ในช่องปากอย่างเดียวส่วนข้อเสียมีทั้งหมดสองข้อค่ะหนึ่งก็คือผลลัพธ์การผ่าตัด before after นั้นบางทีคนไข้อาจจะไม่พอใจเพราะว่าไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะส่วนสองนะคะข้อสองก็คือว่า โหนกแก้มที่สามารถที่จะลดขนาดได้จะมี area ที่จำกัดเพียง ตำแหน่งของกระดูกโหนกแก้มส่วนหน้าหรือส่วน body เท่านั้นค่ะ เทคนิคที่สองนะคะสำหรับการผ่าตัดลดขนาดกระดูกโหนกแก้มของเรานะคะเทคนิคนี้จะมีชื่อเรียกหลากหลายแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะบางท่านอาจจะเรียกว่า ยุบกระดูกโหนกแก้มตัดกระดูกโหนกแก้มเลื่อนกระดูกโหนกแก้มหรือแม้กระทั่งตัดกระดูกโหนกแก้มสี่สิบห้าองศาตัดกระดูกโหนกแก้มรูปตัว L บ้างแหละซึ่งพื้นฐานของเทคนิคเหล่านี้เนี่ยคล้ายคลึงกันทั้งหมดและเทคนิคนี้เนี่ยปัจจุบันเป็นเทคนิคที่ได้รับความนิยมที่เกาหลีสูงที่สุดนะคะใน ปัจจุบัน โดยมีรายละเอียด คร่าวๆดังนี้ค่ะ คุณหมอจะดำเนินการตัดกระดูกโหนกแก้มของเราสองตำแหน่งด้วยกันนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือการตัดกระดูกโหนกแก้มในส่วนของกระดูกอาร์ชก็คือก้านกระดูกโหนกแก้มบริเวณ หน้าใบหูของเรา และตำแหน่งที่สองนะคะ คุณหมอก็จะทำการตัดกระดูกโหนกแก้มในส่วนของช่วงกระดูกโหนกแก้มด้านหน้า หรือที่เรียกว่าส่วน body เป็นรูปตัว L เฉียงๆนั่นเองนะคะ หลังจากที่ตัดกระดูกโหนกแก้มสองจุดนี้แล้วก็จะมีการปรับแต่งรูปของกระดูกโหนกแก้มบางส่วนเพิ่มเติม จากนั้นก็จะทำการกดดันเลื่อนกระดูกโหนกแก้ม หรือที่บางท่านชอบเรียกว่าย้ายตำแหน่งลูกส้มนั่นเองค่ะ ให้ลูกส้มเนี่ยทำมุม สี่สิบห้า องศา โดยการเลื่อนกระดูกโหนกแก้มครั้งนี้เนี่ย คุณหมอจะคำนึงสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการวางตัวของตำแหน่งโหนกแก้มใหม่ ให้ทำมุมรับกัน ให้คนไข้สวยงามเป๊ะทุกองศานะคะ จากนั้นพอเลื่อนตำแหน่งที่คุณหมอพอใจแล้ว คุณหมอก็จะทำการ ยึดด้วยสกรูและเพจไทเทเนียมค่ะ และจะมีการเจียผิวโหนกแก้มให้เรียบก่อนที่จะมีการเย็บปิดแผลนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนไข้ที่มีโหนกแก้มสูงโหนกแก้มกลางออกค่อนข้างมาก และเป็นเทคนิคที่มีข้อดีก็คือสองข้อนะคะ หนึ่งก็คือเป็นเทคนิคที่ได้รับผล before after อย่างชัดเจนหลังการผ่าตัดเนี่ยคนไข้จะพอใจที่โหนกแก้มลดลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็โครงหน้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ส่วนข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะก็ เทคนิคนี้จะเป็นการเพิ่มมิติให้กับลูกส้มของเราได้นั่นเองนะคะ และข้อเสียเนี่ย ก็มีอยู่สองข้อด้วยกันค่ะ หนึ่งก็คือเมื่อเทียบกับเทคนิคที่หนึ่งเนี่ย เทคนิคที่หนึ่งจะมีแผลเฉพาะในช่องปากอย่างเดียว คือในซอกเหงือกของเราสองข้างใช่ไหมคะ แต่เทคนิคนี้เนี่ยก็คือมีแผลเหมือนเทคนิคที่หนึ่งก็คือในช่องปากซอกเหงือกของเราสองข้างเหมือนกันค่ะ แต่จะมีแผลเพิ่มเติมด้านนอกก็คือแผลที่ หน้าใบหูของเราตรงจรผมประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ซึ่งตรงนี้เนี่ย หมอบางท่านที่มีความชำนาญสูงเนี่ยก็จะย้ายแผลบริเวณจรผมเนี่ยมา ที่ในผมเราแทนเป็นด้านบนนี้นะคะ อยู่ตำแหน่งนี้ค่ะ เพื่อที่จะลด การทอนให้ไม่เห็นแผลเป็นจากโลกภายนอกนะคะ เอ่อนอกจากนี้เนี่ยอีกข้อเสียหนึ่งของเทคนิคนี้นะคะ ก็คือเป็นเทคนิคที่ต้องอาศัยความชำนาญสูงในการผ่าตัดดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องเลือกคุณหมอที่ดีนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์สูงในการผ่าตัดเทคนิคนี้ จึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีและปลอดภัยสูงสุดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่ปุ๊ก ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมโครงหน้า คือการทำศัลยกรรมลดขนาดกระดูกโหนกแก้มสองแบบนะคะ แล้วก็ วิธีในการประเมินด้วยตัวเองโดยใช้อัตราส่วน Golden Ratio ว่าเราเหมาะสมสำหรับการทำกระดูกโครงหน้าหรือไม่นะคะ หากใครชื่นชอบเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ปุ๊กฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปุ๊กนะคะ และท่านใดก็ตามที่มีคำถามสงสัยเกี่ยวกับศัลยกรรมเกาหลีนะคะ อย่ารีรอหัวใจนะคะ ถามพี่ปุ๊กได้เลยค่ะ พี่ปุ๊กยินดีตอบคำถามด้วยหัวใจนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ปุ๊กบ๊ายบาย ไปก่อนจ้า